ภาพจิตรกรรมในโดมพระที่นั่งอนันตสมาคม เช่นภาพในยุครัชกาลที่ 5 กาลิเลโอ คีนิจิตรกรชาวอิตาลี ได้สะท้อนให้เห็นว่าสยามเปิดประเทศสู่โลกภายนอก จากภาพเรือสำเภาและการเลิกทาส ก่อนเขียนภาพ คีนิได้รับการถ่ายทอดเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนพระราชพิธีทางราชสำนัก จากสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ซึ่งทรงมีส่วนควบคุมการสเก็ตภาพ เพื่อให้เรื่องราวถูกต้องแม่นยำ ประสบการณ์ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ กลายเป็นแรงบันดาลใจสู่การรังสรรค์งานศิลปะของเขาในเวลาต่อมา กาลิเลโอ คีนิ ถึงแก่กรรมที่เมืองฟลอเรนซ์ เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2499 สิริรวมอายุได้ 92 ปี สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยา